พาไปดูปฏิบัติการของปกครองที่สุพรรณหน่อย
ครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ปวดหัวไม่น้อยเพราะไปจับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ประวัติโชคโชนมีชื่อว่าในอ้วนโคกโคฉายาเฒ่าจอมลีลา
ครับ อ่า
โอ้โห พูดขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมรับรองลีลาเยอะมากกว่าเจ้าหน้าที่จะพาตัวไปได้ลองดูกันหน่อยฮะ
ออกมาครับ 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 ออกครับ ออก
นั่ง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 ลงไป
ในตู้อะ หมดหมดเลยหมดเลยหมดเลย
มีเท่าไหร่
มีเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่รู้ครับหลายสิบเมตรอยู่
ยาเราไม่รู้กี่เม็ด
ก็ผมไม่ได้รับ
ขายมานานยังครับเนี่ย
ไม่นานครับ ไม่พูดแล้วนะ พูดอะไรก็บ้า เดี๋ยวก็
อดทนนะเดี๋ยวไปดู
คนนี้เป็นน้องสาว
น้องสาวครับ
นะเมื่อกี้บอกน้องว่าไงนะ สั่งน้องว่าไงนะ
ให้ดูแลพ่อให้ดีครับดูแลตัวเองให้ให้ดี
นี่คุณผู้ชมครับชายคนนี้ชื่อว่านายกิติพงศ์นะฮะหรือว่านายอ้วนอายุห้าสิบเอ็ดปีมีฉายาก็คืออ้วนโคกโคเฒ่าจอมลีลาลีลาสมชื่อเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าหน้าที่กว่าจะไปตรวจยึดยาได้กว่าจะนำตัวไปได้เนี่ยโอ้โหเจ้าตัว สารพัดหาเหตุผลเลยคุณผู้ชมครับตอนแรกนั่งกอดหมาของตัวเองก่อนสงสารหมาตัวนี้จังเลยเนี่ยล่ำลากันอยู่พักหนึ่ง
ยื้อเวลา
ยื้อเวลาพอกอดหมาเสร็จปุ๊บอ่ะไปสั่งลากับน้องสาวของตัวเองอีก พอสั่งลากับน้องสาวเสร็จปุ๊บไปคุยกับพ่อวัยแปดสิบสองปีอีกบอกพ่อพ่อดูแลตัวเองดีๆด้วยนะระหว่างที่ผมถูกจับแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือตำรวจเนี่ยไปรวบตัวได้สักประมาณตีสองครึ่งของเมื่อวานนี้นะฮะที่บ้านหลังหนึ่งกลางทุ่งนาในพื้นที่ตำบลโคกโคเท่าอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนี่แหละคุณผู้ชมหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาแจ้งกันไปบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีพฤติกรรมลักลอบขายยาเสพติดกัน ทีนี้ตอนแรกเจ้าหน้าที่พอไปตรวจค้นถามเจ้าตัวก่อนมียาเสพติดอีกหรือเปล่าเจ้าตัวบอกอ๋อไม่มีแล้วแต่ตำรวจไม่เชื่อนะฮะพอไม่เชื่อปุ๊บไปตรวจค้นตามจุดต่างๆไปเจออีกพอเจอเสร็จปุ๊บก็ถามเจ้าตัวอีกเหมือนเดิมหมดหรือยังเนี่ยเจ้าตัวบอกหมดแล้วฮะ
เอา
ก็ยังไปค้นหาอีกก็เจออีก
ก็แสดงว่าโกหกแล้วก็ซ่อนเอาไว้ตามจุดต่างๆนะครับคุณผู้ชมคือไปหาตรงไหน
เจอตรงนั้น
ก็เจอตรงนั้นแหละนะครับคุณผู้ชมทีนี้เอาล่ะก็เริ่มต้นเนี่ยก็คือพอเจ้าหน้าที่เขาค้นไปก็แน่นอนต้องให้ชี้จุดว่าตรงเนี้ย
มี
ยาเสพติดนะไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่เอามาวางนะครับที่ห้องนอนที่หัวเตียงมีกล่องไม้ข้างในเนี่ยก็มีเงินคุณผู้ชมแล้วเจ้าตัวอ้างว่าเอ๊ะไอ้กล่องนี้เงินผมไปไหนวะเนี่ยใครเอาเงินผมไปอ้าวหาไปหามาเฮ้ยเงินมันก็ยังอยู่ครบนี่นะเอาไปดูบรรยากาศตอนโวยวายกันหน่อยครับ
ใครเอาตังค์ผมไป
ดูให้ดี
ดูให้ดียังอยู่อย่างนั้นแหละ
ดูให้ดี
นี่ไง
อยู่ในนั้นแหละ
เอาซื้อมา
ไหนอะ
นี่อะไร
อ๋อครับ มีกี่ร้อยไม่รู้ครับ ผมจะเอาไว้จ่ายค่าไฟให้พ่อ
วาง วางไว้ครับ
วาง
วางไว้
ผมขอ
วางไว้
เก็บที่เดิม
ในห้องนี้มีกี่ถุง
ถุงหนึ่ง
จะให้เอามารวมเจอกันตรงนี้หรือจะให้แยกไปรวมเจอกันตรงโน้น
ก็ต้องไปทำสองที่เข้าใจ
จะเอาไง
ยังไงมันมันมันเบาเบากว่าเลยครับดีกว่า
มันเท่ากันทั้งนั้นแหละ
ก็ก็แล้วแต่ครับ
ดูให้ดี
ใครเอาตังค์ผมไป
เออคือไม่ต้องไม่ต้องถามก็ได้เพราะว่า ยาเสพติดที่เจอเนี่ยไม่ว่าจะเจอตรงไหนเจอแยกหรือว่าเจอรวมยังไงก็มีความผิดเท่ากันเพราะว่าปริมาณหรือว่าเม็ดเนี่ยมันก็เท่าเดิมมันไม่ได้เพิ่มเติมหรือว่าน้อยลงนะครับแต่ทีนี้ฉายาเฒ่าจอมลีลาเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้มาง่ายๆ
ครับ เออ ครับ ครับ เออ
ในอ้วนโคโคคนนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนอกจากโวยวายเรื่องของเงินหายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ครับ
ลีลาต่อไปก็คือว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ต้องให้ปีนขึ้นไป
เออ นี่ ๆ กว่าจะปีนได้นี่
เจ้าตัวบอกโอ้ยผมโอ้ยกระดูกทับเส้นประสาทโอ้ยปวดหลังจังเลยโอ้ยนี่คุณผู้ชมก็ก็อิดออดแบบนี้
โอ๊ย เออ
แล้วยังไม่หมดแล้วยังสักพักหนึ่งยังบอกโอ้ยเจ้าหน้าที่จะตบโอ้ยจะตบผมทำไม
ครับ โอ๊ย ทำร้ายผมทำไม ทำร้ายทผม
เนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหมว่าเจ้าหน้าที่กว่าจะให้จัดการกับในอ้วนคนนี้ได้อะชี้จุดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะทุลักทุเลลำบากมากๆแล้วคุณผู้ชมครับ
ครับ
นอกจากโวยวายตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยยังโน่นบอกให้พ่อวัยแปดสิบสองปีเนี่ยที่พ่อเขาก็มาดูเหตุการณ์เนาะ
อาพ่อยืนดูอยู่ครับ
เออก็บอกว่าเนี่ยเปิดไฟมันสว่างหน่อย
อืม
ผ่านไปถึงคนในครอบครัวแล้วแต่การโวยวายทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับ
โวยวายไปเพราะตอนนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่เขาจะมีกล้องอยู่แล้วติดตัว
ใช่ มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยในการที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
เออ
พอหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็เลยถามบอกว่า
ของของอยู่ตรงไหน
อ้าว ไหนตอนแรกบอกว่าไม่มียาเสพติดแล้วไงเจ้าตัวก็เลยบอกว่า
<laughs>
อ๋อ ผมก็ต้องบอกไปอย่างนั้นก่อน เอาจริงมันไม่มีใครรับหรอก เผื่อฟลุก
โอ้อ๋อเหรอเหรอ
โอ้โห นี่พูดกับตำรวจอย่างนี้
ไม่มีเผื่อหรอก
ไม่มีเผื่อหรอก เพราะว่าตำรวจเขาสืบทราบมาแล้ว
เออ
สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าตัวก็ยอมรับมาบอกว่า อ๋อ ไปรับยามาจากเอเย่นในพื้นที่อำเภอศรีประจันนี่แหละแล้วก็เอามาขายต่อให้กับคนในพื้นที่ครับ
อืม
ก็ต้องออกลูกนี้กันทั้งนั้นแหละใช่ปะ
ทำไม ไม่ทำไมทีแรกทำไมถึงไม่
ของของอยู่ตรงไหน
ก็เพื่อฟุกนะครับ
นะขายเม็ดเท่าไหร่นะ
แล้วแต่ครับ
ถูกสุดเท่าไหร่
ไม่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 ถูกสุดก็สามสิบบาทยี่สิบห้าบาท
แพงสุด
แพงสุดก็สี่สิบ
เพราะว่าอะไรถูกแพงต่างกันยังไง
แล้วแต่หน้าครับ
แล้วแต่ความยากง่าย
ไม่ใช่แล้วแต่หน้าคนมาซื้อคนซื้อไม่คน
อ๋อ
บางคน
อ๋อถ้ากวนแพง
ตรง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 ครับ
ถ้ากวนแพง
ครับ
ถ้าพวกกันถูก
อ่าก็ต้องออกลูกนี้กันทั้งนั้นแหละใช่ปะ
เออลีลาเยอะจังเลยนะ
อันนี้มันขายตามอารมณ์พ่อค้ามากเลยนะ
เออ
คือถ้าหน้าตา
ไปมัวมาทำอะไร
แบบ
ยียวนหน่อยอย่างเงี้ย
กวนๆหน่อยก็จะแพงหน่อย
ยอมรับแค่ตรงนี้
จะแพงหน่อย
เงี้ยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ชอบหน้า
เห็นบอกว่าใครนี่คุยถูกคอถูกใจนี่ให้ฟรีเลยนะ
คนเดียว
อ๋อ
โอ้โห
อ่ะแต่ว่าหลังจากนี้คงจะไม่มีการจัดโปรโมชั่นแล้วเพราะว่า
เออ ใช่
ถูกจับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายอ้วนคนนี้เป็นลูกจ้างของหน่วยงานราชการ
อืม
แต่สุขภาพเขาไม่ดีไอกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทอันนี้จริงนะครับคุณผู้ชมก็เลยอ่ะก็ออกมาจากที่ทำงานกลับมาอยู่บ้านก็หางานง่ายทำนั่นก็คือเรื่องของการเสพยาแล้วก็จากตัวเองที่กลายเป็นผู้เสพผันตัว
ครับเส้น ลาออกมา อืม
มาเป็นผู้ค้า
ครับ
เห็นไหมครับอันนี้ดูไว้เลยนะบ้านไหนครอบครัวไหนที่มีคนเสพหรือแม้กระทั่งรู้จักคนที่ขายยาเนี่ยนี่คือจุดจบพ่อค้ายาไม่รอดทั้งนั้นแหละ
ไม่รอดแหละก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไป เพราะว่าสรุปสุดท้ายแล้วไปเจอยาบ้ากว่า สองร้อยแปดสิบสาม เม็ดด้วยกันนะฮะอ่ะแน่นอนถูกรวบตัวไปเลยครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News